โปรโดนใจงวด 5,900 5,900 5,900 บาทครับผมกับ D-Max 1.9S ปีคศ 2019 เลขไมล์ 140,000 โล ไม่เยอะหน่อยครับ แต่ผ่อน 5,900 บาท เอาใจวัยรุ่น อยากมีรถคันแรกครับผมนะ จัดไปเลยคันนี้ D-Max 1.9S รถสีขาวนะครับ มาพร้อมกับแม็ก เวลนะฮะ N5 SE นะฮะแบบนี้นะ 18 จ้ะ เดี๋ยวจัดยางใหม่ให้1ชุดจ้ะ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับ ตัว S สังเกตครับผมจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเลยนะครับ แต่บอดี้ประตูเดิมโรงงานไม่แกะไม่ถอดจากเบาะผ้าเดิมโรงงานจากแอร์เย็นเจี๊ยบครับ นี่เม็ดอาร์คแหกเราเลยเป็นไง บอดี้เดิมสวยแน่นอนนะครับ คันนี้โหลดจัดทรงมา 3 สอดนะครับผมนี่ไฟท้ายเดิมๆนะครับ มาจากอยุธยา นะครับเป็นอาร์คต่างๆ 3 จุดนะครับฟังเสียงท่อนิดนึง FC โอ้โหนะฮะแค่เสียงก็กินขาดนะ มาดูเลขไมล์นะ 144,916 โลครับผม ไม่เยอะหน่อยนะกุญแจธรรมดานะครับ กระจกไฟฟ้า คันนี้เจ้าของเดิมใส่รีโมทเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวดูเครื่อง มากับราคา 359,000 นะค่างวด 5,900 นี่มันคุ้มหรือเปล่านะเอ้า ห้องเครื่องนะจ๊ะแบบนี้ เรียนท่อมาทั้งเส้นเลยนะครับ คานหน้าเดิมสวยไม่แกะไม่ถอดแผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้ นะครับ ใครคิดว่าไหวนะ ว่าชอบมาจัดเลยวัยรุ่นสร้างตัว 5,900 นะฮะทักแชทเข้ามาก็ได้เรามีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งไปถึงบ้านด้วยจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว